นะพี่น้องเมื่อเนี่ย เสียภาพมากินลาบซื้อเนี่ยมาพี่น้อง กดนะครับ ซื้อปลาไข่หลังมาพร้อม ครับ ไปตลาดก็ไปตลาดมาพี่น้องเอ้ย ครับ ไข่หลัง กินไข่หลังงามครับเนื้อขาไม่ไหม้ได้เลยพี่น้อง ไอ้ตัด ตัดพี่น้อง ดีพวกนึง ดีพวกนึงแล้วก็ ก็จะนำ พอดีที่ได้หาเฮ็ดยังไงครับเนี่ย
ดีจ้า
เฮ็ดยังครับ
แก้วจ้า
เฮ็ดแก้วสูตรเลย
สูตรบึงกาฬจ้า
หาสูตรรู้ป่ะได้บ่
บอจ้า
ฮะ
บอ
ไปยัง
สูตรบึงกาฬมันแซ่บสุดแล้วจ้า ยังกับบ่สู่บึงกาฬหรอกจ้า
แม่นบ่
เหนียวตุยน้ำเยิ้ม
น้ำเยี่ยมเลยบ่
นี่เด้อ
ต้มเพียพี่น้องอันนี้คือต้มเพีย
เอาบีมาใส่เอาบีมาใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวดีใส่พี่น้อง นะครับพวกดี เอาพี่น้องเดี๋ยวรอแป๊บนึงไอ้ฟักไข่ยังสักก่อนเด้อตั้งไปเบิ่งตอนอยู่ตอนกินแล้วนะพี่น้องเนาะก่อนอื่นสั่งอุ่นกันยังบ่ทันหวัดดีพี่น้อง เอฟ ซี อยู่หวัดดีครับ คืออยากเข้า เมื่อนี้ไปธุระเบิดมือครับพี่น้องเอ้าเดี๋ยวยังมาเบิ่งเดี๋ยวขออยากพี่น้อง เดี๋ยวขออยากกับบีใช่ก่อนเด้อที่แรกว่าจะแต่เบิ่งตอนกินรสว่าซั่น มันจะเบิ่งตอนดีใช่ก่อนครับดีเบิ่งด้วยความเหนียวครับพี่น้อง ความเหนียว โอ้คนนะครับ น้ำเสียมอะไรจริงๆว้าว อะไรจริงๆเลยพี่น้อง แกนโคโล เดี๋ยว สวัสดีที่แน่
อ่าหวัดดีจ้า
เป็นยังไงเมื่อนี่เป็นยังไงลูกพี่ไง
เป็นยังไงล่ะลูกพี่ใหญ่อ่ะ
ยาดองด้วยพี่น้องเมื่อนี่
โอ้เบียขวดบักใหญ่หนึ่ง
พี่ครับบักจุกแดง เอาเปิดเนี่ยเปิดให้นะ เอาจับไปจับไปเออเดี๋ยวผมเปิดจับไปเด้อ อ่าบักจุกแดง
น้องเอียงนี่
บักสอรทอบักสิงคำแดน หงลืมฟ้าฟ้าหงดิน
พอแล้วเดี๋ยวงานขอประสิทธิ์
เอา ใส่ใส่ใส่ก่อน
เสียงผู้ใดวะ
ยัง เอา
เอาของมาส่งบ่
ใส่ก่อน
อ่าจักโบกกันเด้อ
เอาจวด ปับเบิด อือ เป็นไง เอาไปเรื่อยๆ
หมูหวาน
เอา
ข้างแก้ว
อยู่ข้างแก้วมันมันผิดสติ
เบื่อเดี๋ยวจะข้างเจ้านะ
ใช่ครับใช่ เบิดเอากินมัน ขาเสื้อแล้วพี่น้อง
ใช้งานบ่ได้
ฟ้าจะจะดำจะคือผู้งามเถอะ
จะไดตัวจ้ะ
ฮะ
จะไดจ้ะ
ที่ยังจะได้
งามจะได
ผู้ให้ แซ่บป่ะ
เอาจ้ะ
ตอนนี้จะขั้นดู
อันนี้จุ
อันนี้ไม่กิน
จุอะไรยังนะพี่น้องเนี่ย
แล้วก็เด้อ
จุ จุตับจุบักไข่หลัง
สุกไข่ลัง
ปาดเจียวเพียพี่น้อง
แม่น่ากินเลยเนาะ
ตุ่มเลย
ใบบักตู
อืม
มืออ่อนไหม
ตุ่ม
เป็นเงินแบบบ่หลับ
เป็นประพันธ์อยากเหรอ อืม แซ่บ
เด้อพี่น้องเอ้ยมากินลาบหมู หมูน้ำลาบงัวน้ำ
ลาบงัวบ่ใส่เลือดพี่น้อง
เนี่ยแซ่บ
ขาสดๆเลยแต่ว่าบ่ใส่เลือด
ทำยังไง
เพิ่นบ่กินเลือด
อืม
แซ่บปะ
แซ่บไหม
อืม
อืม
สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
ครับเดี๋ยวเพิ่งดูครับ
นี่บอกเกลือแกง
ลาบผงๆแม่พี่น้องแซ่บเพิ่นยังนี่ จำแก้วดีแก้วเพียใส่น้ำ ครับขออย่าจับเอาเลยนะครับ
มึงทำไม่มือไอ้มึง
บักตุ่ม
คนทานกับเฮา
อืมข้าวน้ำเข้ามาให้อ่ะ ไป
ฮะ
ข้าวน้ำ
ข้างหน้า
ข้าวน้ำ
ขนาดมันหรอปะ
มาแล้ว
แซ่บปะ
จ้ะ
ช่วยให้ เอฟ ซี มึงได้แถวนั้น เนื้อสดๆมันเป็นแต่กินพี่น้อง
โอ้ยแซ่บ
ความขมก็ดีก็ดีสดๆขมหวานด้วยครับแต่ขมขมดี
ช้อนซ้อมไม่ค่อย ช้อนซ้อม ช้อนซ้อม อืม
สุดยอด
อืม อืม อืมสาม
ใส่บะเขือน้ำ
โอ้
ยำขาบ่หัน
ขาดตัว เลียรวด
สามสิบกีบ อืมอืม
มันจะใส่หัวงอแงงรถพี่น้อง
เครื่องของซ้ำแซ่บ
เรื่องของแซ่บเนาะ
อืม
ของมันแซ่บอยู่แล้ว พี่น้องมึงด้วยเนี่ย ของมันอร่อยอร่อยอร่อย
อืมมีของกินดี
ถ้าก็มีบักตูม บักเขือ ครับใบบักตูมบักตูมกระปุกนี่นี่
ๆผสมกับใบบัวบก
ครับ มึงนี่พี่น้อง ผมมี บักพร้าวหน่อยนึง บักพร้าวครับ สุดอร่อยพี่น้องบักพร้าว บักพร้าวครับมัน ไข่หลัง ครับ บักพร้าวบักไข่หลัง
ชาคนแขวแขวดีว่ะ กัดกบกัดกบ
อืม
เออแซ่บหลายแซ่บหลาย เวลาลูกพี่ไงมาที่แหแซ่บที่หนึ่ง
นานๆกินเนาะ
อืม
ครับเขาไม่ได้กินทุกวันพี่น้องเอ้ย นี่ครับ อร่อยอร่อย พี่น้อง
ไม่กินจะกินมะเขือแต่เคี่ยวบะขาด
อ่อนนี่ล่ะ
อืม อันนี้ ผมจะกินหนาแซ่บ
เข้าไปกับคุณ
โอ้ยอ่อนค่ะครับ
มากัดใจเป็นด้วยเนี่ย
ซุปเนาะเดี๋ยวซื้อมาเพื่อซุปมือหลัง
นี่นี่อยู่ในตู้เย็น ใส่ใส่
ไปหลัง
ใส่หลังทูบแม่ครับท่านใส่หลัง
คิดว่าตับ
อืม
ตับ
อืม
เลยบ่เนี่ย ใส่ไม้เนาะ
มันจะแค่น้อยพอ
นี่เขาจะก่อน เป็นไงคุณนาย เอายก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 เท้า เอาจุเลย
ยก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 มากินน้ำกันเด้อ แซ่บเด้อ คืออะไรเนาะ
อืม
ชื่อได้เท่า ได้เท่า
แซ่บ
อะไร
ได้เท่า
ไม่ต้องกิน
อืม
ตัว
กินกินเที่ยวกินกินเนี่ย
คุณเชื่อพี่น้องเอ้ย
มักจุกเป็น
กินกิน กินเยอะหรอกแกโอ้ย
เผ็ด
โอ้ตับหวานไหม โอ้มา
ตับหวาน
ตับหวานเด้อพี่น้อง แซ่บอีหลีเด้
ใส่เจียวหน่อยแท้
สุดเอาสุดเอาแก้วด้วยแซ่บ
อืม
สุดยอด
ขมเลือดใจ
จับขวดไปจับขวดไป
อะไรเนี่ยเดี๋ยวไปแล้ว
เออหน่อยเดียวหน่อยเดียว
สิเมื่อกันเลิกไปดิ
อืม
เอาพอ
สามปีแล้ว
ยาดองคน
น่ะ
ยก
คุณมาเขามาปากกัน
หัว
โอ้โหดองไว้สามปีแล้วพอดี
เป็นไงลูกพี่
โอ้แน่นอนเลย
สามปี
หูตึกเลย
หากยาวเรื่อย
นี่จะหากยาล้วนๆพี่น้อง
มีอย่างเด่น
โอ้ยมีสุยัง
เนี่ยหลายอย่างเลย
อืมนี่หอดซ่า
หวาน
บ้านน้ำเกลือเลย แค่จิตใจเด้อ มาสแกเมื่อยแน่
ออกฮอนทอดวูบูบเลยป่ะ
แซ่บ
แท้แท้แท้ สุดยอด
เท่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 
เผ็ด อืม
ลงไปตาลายของห้องเลยนะ
อืมแล้วบ่เนาะเทพผล
ที่เราไม่ไม่ค่ะภาษี
อย่าจำจุ ไปซี่บังแล้ว
พอแล้ววะ
ลองไหน ความแซ่บมันบ่พอพ่อผู้ใดพ่อเนี่ย
โอ้ย
อืมนี่สิ้นบักไงนี่
อืม
โอ้จิ้มตูน
เห็นไหม เอาช้อนชดเอาช้อนชดเอาน้ำมัน
จิ้มก่อน อืม
อืมอืม
อืม
เพียพร้อมพี่น้อง
อืม แซ่บแท้ๆสุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด
แซ่บป่ะ แล้วคนเดียวห่อนๆเนาะ
อืม
บอกโทษทัศน์ด้วยมือเลยครับพี่น้อง
แซ่บเด้
ว่าเขาพันดีค่ะต้อง
อืมพันดูอืมอืม
นั่นแหละเขาพันยังไงล่ะ
ว่าสามสิบเจ็ดพันเนี่ย
อืม พริกใส่อีก
เป็นจังได มันดังกรุบๆบ่
ปั๊บอืม
อืม
คนคนหน้าตาดีคนผู้งามเนาะยิ้ม
ตรงนั้นมันเป็นตับเป็นใจ
เออ คนผู้งามกินตับกินไต
เสีย เสียไม่ได้เตี้ยเสียระบบ
ไม่เสียละ
จะถามกดไปเลย
คุณเพชร
โอ้ยเหงื่อแตกเนี่ย
พี่ยังเพชรแท้เอื้อ พี่น้องมึงเหือพี่น้องเพชรบักพริก
น้ำว่าขาด
ปาดทอง หูอื้อ เพชรบักพริกพี่น้อง ขอโทษว่าไพ่เด้อไอ้วิญญาณพี่น้องเอ้ย ยก ยกยก
อู้ ไม่ค่อยได้ยินแบบนี้ได้กินแท้ๆว่ะ อู้
ไม่อร่อยพี่น้อง
เลี้ยงเลี้ยงคัก
เดี๋ยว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 ไอ้นะ
เลี้ยงคัก
ผม
แซ่บคักๆเด้อพี่น้อง แซ่บเด้อพี่น้องเด้อแซ่บน้ำกันเด้อ ได้ก็ได้ ที่ท่านมากินน้ำลูกพี่
กูอยู่บ้านไกลบ้านไกล
เอ ออยู่บ้านใกล้ๆนี่ละ
บ้านไกลบ้านไกล
ทั้งผัวทั้งเมียเขาอยู่กันนี่ละ
ยุ่มกันนี่แหละเนาะ
เอออืม อืม ครับ
ใจดีบ่ลูกพี่ใจดีบ่
ลูกพี่ใจดีมากใจดีมากเลย
สุดยอดเนาะ
อืม ลูกน้องอยากกินหยังก็ซื้อมาสู่กิน
โอ้ยหาให้ตัว อยากยังจ้ะจัดให้ตัว
อืม
ไม่หาจากได้ยังบอก
แซ่บหลายแซ่บหลาย
กินละ
อืม
ยังวะอิ่มแล้ว
ครับพี่น้อง
กินละบ่เจ้า
จับกล้องให้แน่ ฮอนพี่น้อง
สดนั่นฮะ
อืม
เหือ
มันจุ่ม เป็นยา
บักตูมนี่ดีแท้เลย
อืม
สุดยอดเลยแหละบักตูม
มือไม่จับกล้องไว้เลยพี่น้องบ่สายน้ำขึ้นเลย
ใบบัวบกน้ำเด้อค่ะพี่น้อง
อืม
โอ้ยกินแย่จำอกช้ำใจ
เฮ็ดแล้วตัว
เดี๋ยวขอก็กินอิ่มแล้วขอก็ไปดอกนะ
อืม
ดีใจเด้ว่าพี่ <laughs> ลูกพี่อยู่ไหนบ้าง
มายืมกันตัว
อืม เออลูกพี่ก็จะไปตาแล้ว
อร่อยบ่
แซ่บอยู่
อืม
แซ่บดีดี
ออกรายการทีวีแล้วครับเนี่ยออกรายการทีวีแล้วเนี่ย
อืม แซ่บแน่นอน
บอกบอก เอฟ ซี กดติดตามให้นะ
กดติดตามไม่ได้เด้อจ้า
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดไลค์กดแชร์ได้เด้อจ้า ลาบลูกพี่แซ่บแท้
ถ้าอยากจะ คอมเมนต์เข้ามาเนาะ
อืมแล้วด่าก็พุ่งเม่นเข้ามาเด้อ ไม่ได้กินของแซ่บๆเนี่ย
สุดยอดพี่น้องเอาคุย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 
อ่าจุดต่อเลย อืมมาเลยมาเลยเลย อืม อืม
อืม
ขอบคุณนี่
โอ้ยฮ้อนเผ็ดพี่น้องมึงเลย
อืมหอยเลย
โอ้ยคุณตาบักไข่ดังพี่น้องเลยมองมันสุดนี่นี่มันแซ่บ
อืม
แซ่บอีหลีนี่ นี่นี่นี่เห็นบ่จูสุกินนี่ บักไข่ดัง
ตับบ่
บักไข่ดังตับ
ไม่ได้ตับนี่ตับ
อืม
ตับห่อบ่เอ้ย
ใส่บักไข่ดังเอาซ้อนใส่มาจิตักกินน้ำจิ้มให้เอาซ้อนใส่
อืม เอากันเอากัน
อืม
ตับ
น้ำจิ้มมันต้องน้ำจิ้มเดี๋ยว
อืม
น้ำจิ้มขมๆพี่น้องนี่เดี๋ยวโอ้ยบนเด้อพี่น้องโดนน้ำจิ้มดีของผมเพียอ๋อ
อู้แซ่บแท้เด้อสดเด้อเด้อครับเรือกันสดเด้อ
สด
อืม
สุดยอด
บอกแรงพุ่งบอกแตงครับ
ป้าดที่เป็นแต่แซ่บเลย สุดยอดอีหลี
ก็แล้วเจ้า
ลาบบ่ใส่เลือดลาบเหนียว หาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆบรรยากาศ ไผเบิ่งกะอยากเบิ่งบรรยากาศแบบนี้กะ ที่พลาดบ่ได้กะ กดเป็นกำลังใจกันพี่น้อง กดไลค์กดแชร์เนาะสำคัญเนาะ
อืม
เขาได้เป็นกำลังใจกัน
ดังใจเต้น สมรักหนึ่งไป
จะได้บ่ พลาดคลิปใหม่ๆ สุดยอด บอกเลย หาบรรยากาศแบบนี้บ่ได้ครับ เนาะ สุดยอดครับผม
บ้านคนก็ ลูกจะมีเป็นสุขดีด้า
ครับ
ลมไม้ต้นไม้มีหมด
ต้นไม้เนาะ
เออแน่นอน
ครับ
เย็นสบาย
จะกินอะไรผลไม้ไม่ต้นต้นจะ ไม่แต่ของกินนี่พี่น้องยังไงอ้อมเงี้ยอยู่
ยังไม่เป็นลูก
คลิปนี้เขาก็ฝาก เอฟ ซี ไว้เสมอเนาะ
ฝาก เอฟ ซี ไว้เด้อ
ครับไปแล้วครับผมสวัสดีนะสวัสดี เอฟ ซี นะ
สวัสดีค่ะ